ครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ นะครับก็ สำหรับคนที่ทำนาหว่าน นะฮะ พันธุ์ข้าวเนี่ยนะฮะ พันธุ์ข้าวเนี่ยเวลาเราจะแช่พันธุ์ข้าว ถ้ามันทำเยอะก็คงจะแช่ตาม แนวทางที่ผมจะวางไว้ไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้ก็แล้วกันเราแช่พันธุ์ข้าวเสร็จเอาขึ้นมานะครับเอาขึ้นมานะฮะแล้วเสร็จแล้วมาบ่มเสร็จปุ๊บพอเราจะไปหว่านเนี่ยข้าวมันจะงอกเป็นเขี้ยวกระแตเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ พอจะหว่านเนี่ยพวกเราใช้โซคอน นะฮะ1 กิโลต่อไอ้พันธุ์ข้าว10 กิโลก็คือถังหนึ่ง นะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็เอาไปหว่าน นะครับตอนนี้เวลาคลุกเคล้ากับโซคอนเสร็จนี่นะฮะก็อยากจะบอกท่านอย่างนี้ว่า พยายามใช้ให้หมดภายใน3 ชั่วโมง อย่าเกินจากนั้นเพราะถ้าเกินจากนั้นเนี่ยรากของข้าวเนี่ยมันจะงอกยาวแล้วมันจะไปพันกันมันจะทำให้เราเวลาไปหว่านเนี่ยหว่านยากอันแรกหว่านยากอันที่สองก็คือถ้ารากมันหักหรือมันขาด นะฮะ มันล้างกันแล้วมันหักหรือมันขาดเนี่ยมันทำให้ เสียโอกาสไป นะครับ สำหรับเมล็ดข้าวนั้นๆนะครับดังนั้น ก็วิธีแช่เม็ดก็ให้ทำอย่างนี้ นะครับ ให้แช่เม็ดแล้วให้ตรงนี้แล้วท่านก็ไปหว่าน นะครับผมย้ำนะครับ ถังหนึ่งก็พอถังหนึ่งก็แน่นแล้วเพราะว่ามันขึ้นทุกเม็ด นะครับแล้วโดยวิธีนี้เนี่ยนะฮะพอหว่านลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ นกไม่ค่อยลง นกไม่ค่อยลงแล้วก็แค่วันเดียวเนี่ยฮะ เม็ดข้าวมันพลิกตัว เม็ดข้าวมันพลิกตัวแล้ว นะ ส่วนถ้าจะดำนะฮะก้าเนี่ยนะฮะ ก้าเนี่ยมันจะมาเป็นผืน นะฮะ เราก็ใช้ซูเปอร์โซคอนเนี่ย นะฮะผสมน้ำนะน้ำสักปี๊บหนึ่งเนี่ยผสมน้ำโซคอนสักกำมือหนึ่งคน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 เสร็จแล้วก็ ใส่เป็นบัวไปลดให้รดดำเอาไปดำ นะฮะ แล้วก็ให้รดดำเนี่ยจับให้น้อยที่สุด นะฮะแทนที่จะจับทีนึงแบบที่เห็นกันอยู่ประมาณ 7-8 ต้นหรือ10 ต้นเนี่ยจับให้น้อยที่สุด 2-3 ต้นถึง 4-5 ต้นพอแค่นั้นพอ นะครับ หรือ ท่านใดที่ตกกล้า นะฮะ แล้วจะเอาไปปลูก พอท่านถอนกล้าเสร็จนะฮะถอนกล้าเสร็จนะฮะ ตัดแต่งกล้าเรียบร้อยให้เอากล้าเนี่ย ให้เอาน้ำเนี่ยใส่กระมัง นะฮะ20 ปี๊บ20 ลิตรเนี่ยนะฮะใส่โซคอนสักหนึ่งกำมือหนึ่งละลายแล้วก็เอารากมันแช่ นะฮะก่อนแช่นี่รอให้ ใบก้าเนี่ยมันเริ่มม้วนก่อนเหมือนอาการขาดน้ำ แล้วพอแช่ปุ๊บมันจะดึงโซคอนเข้าไป นะฮะมันจะดึงโซคอนเข้าไป เสร็จแล้วท่านก็รีบเอาไป ดำเลย นะครับแล้วเวลาดำเส้นเดียวพอเส้นเดียวหรือสองเส้นพออย่าเกินจากนั้น นะครับเพราะเวลา ก้าที่ดำอยู่ถ้าหลายๆต้นเนี่ยนะฮะ ท่านสังเกตดู พอดำลงไป นะข้าวมันโตฮะ จนกระทั่งมันออกรวงเลยถ้าว่างๆท่านลองไปถอนตรงนั้นขึ้นมาดูฮะ นะฮะจนกระทั่งออกรวงนี่ข้างในเนี่ยไอ้ต้นกล้าเล็กๆอ่ะมันไม่มีโอกาสโตมันจะอยู่อย่างนั้นละ แล้วมันจะเป็นต้นกล้าที่อ่อนแอ นะฮะ แล้วถ้าต้นกล้าตรงนั้นอ่ะมันเป็นโรคหรือมันอะไรขึ้นมานี่นะฮะมันจะลามออก นะครับดังนั้นเวลาดำหรือตกกล้าก็ช่าง นะฮะพยายามดำอันเนี้ยแล้วก็เส้นหนึ่งผมยืนยันฮะ แต่ก็ได้ นะฮะแล้วพอฮะพอ ข้าวนาหวานก็เหมือนกันฮะไร่หนึ่งถังหนึ่งพอฮะ แน่นครับขั้นตอนมันก็มีแค่นี้แล้วก็หลังจากที่ท่านหว่านหรือดำเสร็จนะฮะท่านจะฉีดยาคุม ท่านพ่นยาคุม หรือ จะปล่อยหรือไม่พ่นก็แล้วแต่ท่าน นะครับตอนนี้พอหลังจากที่อันนี้ปุ๊บนี่นะฮะ ให้ใช้โซคอน3 กิโลต่อไร่ หรือ3 ไร่ต่อ1กระสอบ พ่นแบบพ่นปุ๋ยอะ พ่นแห้งนะอย่าไปพ่นเปียก พ่นแห้งให้กระจายทั่วเลย แล้วท่านจะเห็นว่า1ข้าวตั้งตัวเร็วมาก2ถ้าเป็นนาดำเนี่ยนะฮะใช้เวลาแค่2 หรือ 3 วันเนี่ยข้าวรัดละ นะครับข้าวรัดละไม่งันทีนึงแบบที่เราเห็นกันอยู่พวกนาดำเนี่ยงันทีนึงเป็นอาทิตย์ นะฮะเป็นอาทิตย์7 วัน 8 วัน 10 วันอ่ะบางที12 วันอ่ะถึงจะเริ่มรัด นะครับซึ่งมันทำให้เสียเวลา นะฮะเพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยยิ่งรัดเร็วเนี่ยฮะ การแตกกอยิ่งเร็ว นะครับอ่ะโอเคงั้นก็ จบไปช่วงหนึ่งนะฮะครับผม